สวัสดีจ้า เราก็ยังอยู่ที่วัดแครายของเรานะคะ ค่ะ ที่นั่งเล่นเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่นะคะ คนจะเยอะมากเลยนะคะ คนจะเยอะ นี่นะคะ ดอกกล้วยไม้ออกดอกแล้วนี่นา นี่ ดอกนี้สวย สีแจ่ม สีแจ่ม นี่นะคะ ต้นไม้ ต้นไม้งามๆกับที่นั่งสวยๆ สีฉูดฉาดสีแดงนะคะ แล้วก็พามา ตรงนี้มีม้าด้วยนะคะ ม้า ม้าไว้ให้เด็กนั่งเล่นนะคะ ม้า อันนี้ไม่ทราบว่า ตัวเมียหรือตัวผู้ หืม ไม่รู้นะคะว่าตัวเมียหรือตัวผู้นะคะ แต่นี่นะคะ มองไม่เห็นเลย มืดนะคะ สีเดียวย้อนแสงอีกต่างหากนะคะ ออกมาทางนี้ อืม ทางนี้เห็นนะ เห็นหน่อยนะคะ มองหน้าด้วยเหรอ หือ มองหน้าด้วยเหรอ มองหน้าทำไมอ่ะ หือ มองหน้าเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ หือ แค่ถ่ายรูปเฉยๆ มองหน้าเหรอ อืม ไม่เป็นไร มองไป มงคลสวยก็อย่างนี้แหละ อืม ที่นั่งเล่นนะคะ อืม อันนี้ก็อีก อีกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ ต้องมาฝั่งนี้นะคะ อ้าว ตัวนี้ ตัวนี้หู หูบิ่นซะแล้ว ใครดึงหูอะ เฮ้อ สงสัยจะเป็นตัวผู้แฮะ โดนดึงหูแล้วหูหายเลย เออ มองหน้าอีก มองหน้าอีก มองหน้าทำไม เออ มองหน้าหาเรื่องเราเปล่าเนี่ย หืมไปรักษาหูก่อนไหมเนี่ย หืมเดี๋ยวบอกทางวัดให้เอา เอาเอาปูนมาไอ้นี่รู้สึกว่าหูจะหาย หูบิ่น หูยานหรือเปล่า เออ ใส่หูจะยาน มองหน้ามองหน้าอีกมองหน้าอีกไปรักษา หูก่อนหูหายไปข้างหนึ่งอ่ะ หืม หูแตก อืม นี่นะคะ ต้นไม้สวยๆ ตุ่มลายสวยๆ อย่าถือสาปุ๊กเลยนะคะค่ะปุ๊กก็พูดไปตาม ที่ปุ๊กเห็นนะคะว่า อะไรเป็นอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ก็พามาชมนะคะพามาดู สิ่งสวยๆงามๆยามเช้าเข้าวัดเข้าวายามเช้านะคะ จิตใจจะได้สงบจะได้สบายนะคะทุกวันนี้อยู่ยากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะคะค่ะ ถ่ายม้า ถ่ายม้าอีก ชอบม้าตัวนี้จังเลยม้าตัวนี้ม้าตัวนี้หูหูยาน หูยานไม่ใช่หูยานหรอกหูหาย หูแตก อืม หูมันแตก ใครช่างทำเธอ หืม ตัวนู้นเขายังไม่เป็นอะไรเลยตัวนู้นเขายังสวยอยู่เลย แปลว่าตัวนู้นเป็นตัวเมียแน่เลยเอามาคู่กันตัวนี้ต้องเป็นตัวผู้อืม แต่ตอนวันอาทิตย์ปุ๊บเห็นเด็กๆมัน เห็นเด็กๆเขามานั่งเล่นกันแล้วเขาก็จับหูโยกไปโยกมานะคะเล่นแบบสนุกสนุก สงสัยมันก็เลยแตกนะคะ ค่ะ ค่ะกลับบ้านดีกว่า ปุ๊กกลับบ้านก่อน เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ คนเริ่มมาเยอะแล้ว อุ้ยเต่าเต่า เต่าหรือตะภาพ ไปดูจิไปดูจิ ไปดูที่เต่าหรือตะภาพ เต่าพันธุ์อะไรเนี่ยเอาลงน้ำลงน้ำลงน้ำจะลงทำไม ก่อนจะกลับบ้าน ก่อนจะกลับบ้านเราก็มาดูเต่าก่อนนะคะ เต่ามีเต่าหลายพัน เอาขึ้นมา ขึ้นมา ค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เต่าขึ้นมาหาแล้ว ลืมเอากล้วยมาให้เขา ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า